สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้า สวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้าแนวทางของวันจันทร์ วันที่ สิบสาม เดือน สิบ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ้า สำหรับผลลาวพัฒนาของวันที่ สิบ เดือน สิบ วันศุกร์ที่ผ่านมาจ้าสำหรับแนวทางเลขเด่นชุดเด่นให้เด่น สี่กับศูนย์ วิ่งลูดจากกันเด่นหนึ่ง สำหรับผลจะหกตัวเข้ามา เก้าหนึ่ง เจ็ดสาม หนึ่งแปด อ่าสำหรับแนวทางของสุดเด่นนี่ถือว่าพลาดไปเนาะเลขเด่นบ่มาจากตัวเลยเนาะให้สี่กับศูนย์เนาะจ้ะ มาเด่นชุดกันแต่จับกูพลาดไปเนาะชุดกันนี่ปังจะเลขเด่นมาสองสามงวดติดแล้วเนาะเด่นชุดกัน งวดก่อนกับเก้าสามเนาะบริจับเก้าสามโอ้โหมาโตเก่าจ้ะสำหรับชุดกันของเขาให้เด่นหนึ่งจ้ะให้หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าลางชุดหกโตเข้ามาเก้าหนึ่ง จับบ่ได้เก้าหนึ่งสำหรับบนก็คือสามหนึ่งแปดหนึ่งแปดบนนี่ก็บ่ได้จับให้เนาะมาแค่เด่นโอ้โห สามตัวก็ผ่านไปเนาะจ้ะสามตัวของเฮานี่คือ ต่างแค่ตัวเดียวเนาะให้เก้าสามแปดจะเข้ามาสามหนึ่งแปดอ่ามีสามมีแปดเก้ากับหนึ่งจ้ะต่างกันแค่ตัวเดียวเนาะสำหรับสุดสามตัวบนของเฮาจ้ะ อ่าสำหรับวันที่สิบสามวันจันทร์มื้อนี้ฝากตามตัวละกันจะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาจ้าลาวพัฒนาลงให้สองสูตรคือเก่าจะสำหรับสูตรเม็ดเดียวของเฮานี่ถือว่าปังเนาะเม็ดเดียวของเฮานี่คือให้เด่นวิ่งรูดโตเดียวจะถือว่า มาบนให้เด่นแปดจ้ะเด่นแปดวิ่งแปดรูดแปดแปดมาบนหนึ่งแปดแปดหนึ่งเนาะ เปรียบเทียบกันเบิ่งได้จ้ะสำหรับแนวทางของเฮาจ้าแนวทางก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข่าแล้วก็มีรู้จากก่อนที่นำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งเนาะจ้ามีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จะลงให้สองสูตรคือเก่าจะถ้าบ่มัก เม็ดเดียวก็มีสูตรเดิมให้รับชมเนาะสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักให้เด่นวิ่งรูดสองตัวจะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จ้ะ สำหรับมื้อนี้ให้เด่นหากับ เก้าจ้ะ ชุดเด่นของเฮา ห้าห้าเก้าเก้าคือเบิ้ลเลขเด่นจ้า ไซวิ่งไซรูดของเฮามักตัวใดชอบตัวใดถ้ามักถ้าชอบวิ่งรูดได้จะเด่นวิ่งรูดสองตัวจับให้เด่นละสี่คู่จ้ะ เด่นหาจับคู่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า สำหรับเด่นเก้าจ้ะเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจับคู่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามสุดกันจ้า สุดกันเด่นศูนย์ สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ สามตัวบนจากเก้าศูนย์ห้า ห้าเก้าสอง สองศูนย์สาม ศูนย์เก้าหนึ่งคู่สุดท้าย สามตัวอ่าสำหรับสามตัวบนตัวเน้นจะมื้อนี้ขอเน้นไปเก้าศูนย์ห้าจ้าสำหรับสามตัวบนกับศูนย์เก้าหนึ่ง ชุดกันจ้าศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่เน้นศูนย์สี่ สำหรับเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าเน้นเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เด่นหาเน้นหาเก้ากับหาเจ็ด เบิ้ลเลขเด่นห้าห้าเก้าเก้าเน้นเก้าเก้า โอเคเรียบร้อยจ้ะสำหรับลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้ก็ค่อยมาปังปังเด้งเด้ง เต็มเต็มตัวเน้นตัวจอละกันเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า